วัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง มนุษย์ต่างดาวสู้กับมนุษย์ยักษ์กัน เย่เย่ไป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 นี่เลยฉันเป็นมนุษย์ยักษ์อะเธอ แต่ก่อนอื่นเลยฉันต้องแบบยังไงอะทำให้เพื่อนเป็นมนุษย์ยักษ์ด้วยฉันจะไปคนเดียวไม่ได้ เอ้า ไม่ได้ตั้งใจนะ เอาไม่เอาไม่ แบบว่าคืออาการโกรธของเขามันหนักมาก เขาจะทำร้ายฉัน คนคนนั้นฉันรู้เลยว่าเขาโหดมาก เอ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี <laughs> เอา คนเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เอาเอานี่ไง นี่ไง มาแล้ว มาแล้ว กำลังมา กำลังมา ไปจ้า มานี่เลยจ้า มาจ้า อ่า มา ฉันอุ้มเธอเอง อย่าอย่าอย่าชนป้าเขา แผ่นดินสะเทือนแล้วเนี่ย แผ่นดินสะเทือน มานี่ตามฉันมาก่อน ตามฉันมา นี่ ไป เดี๋ยวฉันจะพาไปดูมนุษย์ต่างดาว หรือว่ามนุษย์ยักษ์นั่นเองไปเกือบเตะรถบินแล้ว <laughs> รถบิน เออ เดี๋ยวมีรถบินด้วยรอบนี้ ไปเฮ้ยวาร์ปไปเลยดีกว่า นี่ พาเขามาด้วย พาคนคนนั้นมาด้วย มาเตะมันกันเถอะ มาดูกันดิว่าใครจะชนะ ระหว่างมันกับเราฮึม เราจะมีอาวุธของเราด้วยวันนี้ ไปไป วันนี้มาจัดเต็ม จ้า นี่ อุ้ย ลืมเปิดปุ่มต่อยอีกแล้ว โอ้ย อือหือ อือหือ อืม นี่ไงเตะพวกตัวจิ๋วให้หมดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตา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 ยแล้ว ตายแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงนะคะ ปิดเสียงไว้ อืม มันแบบโหดังเกิน โอ้ยอุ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 ้ยไอพวกจิ๋วไอพวกจิ๋วมันซ่าว่ะ ไอพวกจิ๋วแกมันไอนี่จริงๆเลย อือหือ อือหือ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห เดี๋ยว โห อะไรครับเนี่ย อะไร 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 เนี่ย อะไร เนี่ย อะไร เดี๋ยวเราไปเอาตำรวจมาด้วยดีกว่า นี่แหละอาวุธของเรา เราจะไม่ใช้อาวุธของอันนั้น แต่เราจะชวนตำรวจมา อือหือ เอาอีกแล้ว เอามาอีกแล้ว โอ้โห เวลาแบบเผลอไปต่อยใครหรือว่าโดนอะไรอย่างนั้นแบบ คือขอแบบขอโทษเลยอ่ะ เออ คือเราไม่อยากให้มันเป็นแบบยังไงแบบยังไงแบบตำรวจมาฆ่าเรา เราต้องการให้ตำรวจไปฆ่าสัตว์ประหลาดไม่ใช่มาฆ่าเรา เออ งั้นเราเอาแบบคนโหดไปทั้งหมดเลยละกัน นี่นะคะ มาค่ะ เราต้องได้ทีละคนปะอ่ะเอาตำรวจหญิงก่อนแล้วกันตำรวจหญิงไป มา เฮ้ยเด็ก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  มาที่นี่ที่นี่เลย มานะคะคุณตำรวจตามฉันมาค่ะ โอเคค่ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะก็ตามมาสิคะ นี่เลยค่ะนี่มนุษย์ต่างดาวมาเข้าเมืองเฉยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยตำรวจจัดการมันตำรวจจัดการตำรวจจัดการ นี่เนี่ยอือหือฉันเริ่มไม่ไหวแล้ว ที่ไม่มีอาวุธอย่างนั้นฉันคงทนไม่ได้งั้นไปที่ยากุซ่าแล้วอือหือนี่สักหน่อยไหมสักหน่อยแล้วฉันจะเข้าไงวะเนี่ย อย่างนี้เหรอเออไปงี้ แล้วก็กลับไปที่นี่แล้วก็มาเป็นตัวใหญ่ <laughs> แบบวิธีใหม่ไงเออฉันต้องการให้มันตัวใหญ่กว่านี้ทำไงอะ ทำไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะไอตัวจิ๋วไอจิ๋วมันตามฉันมาว่ะ ตามมาอย่างไวเลยนะเนี่ย ขอยิงแกหน่อยเป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือหือยังไม่ตาย รอบนี้ไม่มีทางตายจ้า เฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจตำรวจแบกเอเลี่ยนเออไม่นะ อ่าฮะแก แกทำตำรวจฉันมา แกจะเอาแบบนี้ใช่ไหม จะเอาแบบนี้ใช่ไหม จะเอาใช่ปะแกจะเอาใช่ปะ ฮะ จะเอายังไงแกจะเอายังไง อุ้ย เลือดเราเริ่มลด เลือดเราเริ่มลด แกจะเอายังไงล่ะฮะ แกจะ แกเป็นไร แกเป็นไร ฮะแกมาเอาอะไรเนี่ยฮะ ออกไปไปโอ๊ย เนี่ยเกะกะเออคนจะเดินหลบจ้าไม่หลบใช่ไหมจ้าไอ้จิ๋วเนี่ยยังยังไม่เลิกยังไม่เลิกอีกศพตำรวจลอยไปลอยมาแล้วน่ะนี่ยังไม่หยุดใช่ไหมไอ้จิ๋ว มาไอ้จิ๋ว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  แกเคยตายเปล่าเออเคยตายเปล่าไอ้จิ๋วมานี่เลย เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะฆ่าฉันมันมันรวมกันว่ะมันรวมกันฆ่าฉัน ปืนใหญ่ไว้ใช้สำหรับไอ้ตัวใหญ่นั่นแต่แต่ว่าขาฉันเนี่ยไว้เหยียบไอ้ตัวจิ๋วๆเนี่ย เออมา อุ้ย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 มันมันช่วยกันว่ะ มันช่วยฉันโอ้โหมันทำให้ฉันตายไม่นะเฮ้ย อุ้ย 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 อืมอะไรวะเนี่ยเฮ้ย อ๋อเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมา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 เลย มาจะสู้กับมนุษย์ยักษ์อย่างนั้นเหรอ มาเลยมาเลยแกพวกแกมันพวกแกนี่มันจริงๆเลยนะแหม ไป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  อ่า นั่นตายค่ะ ตายเลยนะคะเออเออเฮ้ยยังไม่ตายเลือดฉันยังเหลืออีกมากมายไม่ต้องมายุ่งเลยไอ้จิ๋ว นี่ไอ้จิ๋วหยุดปล่อยพลังของบ้าบอของแกได้แล้ว นี่ ชุดฉันพังหมดแล้วนะเนี่ย ยังยังไม่เลิกยังไม่เลิกไอ้พวกจิ๋วได้จะเอาอย่างใช่ไหม นี่มา จะเอาอย่างนี้ใช่ปะ พวก อืม บอยจะเอาอย่างนี้ใช่ปะ ไอ้พวกเจ๋วหยุดก่อน ไหน ชีบอยจะเอายังไง อ่ะอยู่ไหนวะเฮ้ย นี่ไง มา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 เลยมาเลย คุณ คุณยักษ์มาคุณพร้อมเป็นยักษ์กับฉันหรือไม่พร้อมครับไปค่ะ มาเลยค่ะ ตามฉันมาค่ะตามมาสิคะ เออ มายักษ์สองยักษ์สองจิ๋วสี่มาดิคิดว่ายังไงจะชนะ คิดว่าใครจะชนะอย่างนั้นเหรอฮะ นั่นไงโอ้โหเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วต่อยไอ้จิ๋วยังหนัก ต่อยไอ้จิ๋วยังหนัก นี่ อุ้ยเลือดไม่ลดเลยอะเตะอย่างแบบสุดยอดอะเออมามีสองตัวเอาไงไอ้จิ๋วเออเป็นไรไอ้จิ๋วเป็นไรเฮ้ยไอ้จิ๋วไอ้จิ๋วเคยไปโรงพยาบาลนะเปล่าเนี่ยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวไปเอาเพื่อนมาด้วยดีกว่า ฉันว่าแค่นี้มันยังไงก็ไม่พอนะเนี่ย อุ้ยเลือดฉันเหลือแค่นี้เห็นไหมบอกแล้วไม่พอแน่ๆ ต้องไม่พอแน่ๆเลย ไปไปเอาเพื่อนที่โหดๆขอแบบโหดๆอ่ะเออ เอาแบบตัวละครที่มันโหดเท่าที่เรารู้พอประมาณสองตัวนะพออืม มาตัวนี้ไม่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 ใช่ตัวนี้ดิห้องอะไรวะเนี่ย เอ้ามาผิดชั้นเออนั่น ไปไปไป นี่ คนเดิมคนคนนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า <laughs> และเขาได้รับการบำบัดอะไรสักอย่างนี่แหละเออนึกไม่ออก นึกไม่ออกเลย คุณจะต้อง บอยต้องยืนลอยตรงนี้แป๊บหนึ่งใช่ไหม เข้าใจปะบอย Are you okay? Are you okay? Yes no Yes no ฮะ ฮะ นี่เหรอนี่เหรอฮะ แกก็มาดิพวกแกก็มาดิ มาตามเรามาตามเรามามาเน่ทางนี้ โอ้ยวิ่งโคตรเร็วอ่ะดูดิ โอ้นี่ ดู อือหือ มาเอาไงเอานั่นต่อยกันเอาเฮ้ยให้มาสู้เอเลี่ยนเว้ยไม่ใช่ต่อยกัน เอะแกฉันชนะแน่ฉันชนะแน่โครงการนี้ชนะจ้ะ ขออนุญาตต่อยคืนนะคะ เราไม่ผิด อืมนั่นโอ้โห เอือกล้มสามในรอบเดียวจ้าเออนั่นแหละทำแบบนั้นแหละเอเลี่ยน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งตามฉันว่ะเฮ้ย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 เอาไงจะเอาไงไอเอเลี่ยนไอเอเลี่ยนจะเอายังไงแกนั่นแหละจะเอายังไงโอ้โหเอาสรุปต่อยกัน <laughs> สรุปต่อยกันไม่ต่อยแล้วแม่งเอเลี่ยนอ่ะนี่เนี่ยต่อยเพื่อนแม่งเลยเฮ้ยรถไม่บินแล้วเนี่ยตอนแรกว่าจะมีรถบินแต่อันเนี้ยไม่มีบินเดี๋ยวรอบหน้ามีโครงกระดูกด้วยกับเอเลี่ยน บินแน่รถ แต่เพราะว่าเราไม่ได้ไปสู้ตรงนั้นไง เราต้องไปสู้ตรงนั้นเว้ยคือมันจะได้เฮ้ยเอเลี่ยนเมื่อกี้ที่เลือดน้อยๆกระเด็นไปไหนแล้ววะน่ะนี่เหรออ้าวฉันทะลุฟ้ามาได้ไงครับเนี่ย โอ้โหทะลุได้เฉยเลยขึ้นฟ้าไม่รู้ใจอย่าบอกนะว่าฉันอยู่ในสวรรค์อะอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อ๋อ อยู่ที่เดิมนั่นแหละใช่ ฉันอยู่ที่เดิม อืม ล่าสุดต่อยกัน ล่าสุดต่อยตีกัน ล่าสุดต่อยตีกันอย่างแรง โอ้โหเกิลเกิลไปแล้วขนาดตัวใหญ่นะเนี่ยไอเอเลี่ยนก็มันจะตายแล้วมั้งน่ะ เลือดโคตรน้อยอ่ะล่าสุดลงสองตัวนั้นต่อยกัน เฮ้ยไปไหนแล้ววะกระเด็นกระเด็นบ่อยจริง อ้าวตายแล้วเย่แก อย่ามายุ่งเด้อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยแย่งชิงศพเอเลี่ยนแย่งชิงศพเอเลี่ยน มามาดิฉันได้ก่อนใครได้ก่อนก็คือได้เลยแต่ ยายชมพูมาก่อนและยายชมพูก็เป็นเพื่อนกับพวกฉันแกต้องให้มาโอ้ฉันมาก่อนพวกแกอีกออกไปออกไปออกไป นี่พวกแกก็ต่อยกันไปเองดิเอออือหืออือหือยายชมพูไปเอาศพยายชมพูไปเออ อย่ามายุ่งกับเอเลี่ยนฉันจะเอาไปแบกฉันจะเอาไปทิ้ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาคืนมาไปเอาศพตำรวจนั่นไปเนี่ยแล้วก็มาเอาศพยายเสื้อชมพูเนี่ยมาเอาไปไม่ยาฉันไม่ให้หรอกนะศพเอเลี่ยนน่ะฉันจะเอาคนเดียวเอ้ยเอ้ยเอ้ยวิทำไมทำนิสัยอย่างเงี้ย วิพวกแกอย่ามาแย่งนะไปเอาศพคนอื่นนู่นไปไปเอาตัวอื่นเอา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 ล่าสุดตำรวจยิงฉันเอาตายนั่นหมดกัน หมดกัน ตำรวจจะเอาแบบนี้ใช่ไหมตำรวจจะเอาแบบนี้ใช่ไหมฮะ แกนี่มันยิ่งกว่าเอเลี่ยนอีกนะเนี่ย ไป อืมสักที นี่สักทีคุณตำรวจ มายุ่งอะไรด้วยเนี่ยฮะเออ เนี่ยเห็นไหมตัวน้ำหน้าโดนเหยียบเลย <laughs> โดนเพื่อนยันเหยียบเป็นไงล่ะ ศพเอเลี่ยนฉันขอนะอ้าวสรุปต่อยกัน เอเลี่ยนฉันขอเตะ ต่อยแกหน่อยเถอะเอายายชมพูมานี่ดิเฮ้ย ตัวใหญ่จังวะ เฮ้ยเฮ้ยศพเอเลี่ยนไม่ได้แล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเออไปเอาศพตำรวจแทนก็ได้ <laughs> นี่แน่นี่แน่โอ้ยเล่นเป็นลูกบอลเลยอ่ะเล่นศพคนอื่นเป็นลูกบอลเลย ไปไปเอ๊ะ <laughs> มันสนุกอ่ะเออเพลินดีอ่ะไปไปปิดคลิปเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วแล้วก็ติดตามเพจ Facebook ด้วยนะบ๊ายบายไปแล้ว